หมอจิตเวชได้ถามนีโอว่าตอนนั้นคุณรู้สึกอย่างไร นีโอตอบว่าผมรู้สึกว่ากำลังจะสติแตกอีกครั้ง เหมือนผมกำลังอยู่ในโลกที่คอมพิวเตอร์สร้างขึ้นมาและขังผมเอาไว้อีกครั้ง ในตอนที่ผมเรียนอยู่ ชั้นม สี่ เออชั้นมต้นนะครับ เมื่อถึงตอนที่ผมมีกำลังสติที่สูง จากการมีสมาธิมากๆ ในการทำเรื่องอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง ผมจะรู้สึกเหมือนว่าผมกำลังจะเป็นบ้า มันรู้สึกเหมือน มันจะตันก็ไม่ตัน มันจะเหมือน จะไปต่อได้ แต่มันก็ไม่ไปไหนสักที มันจะค้างอยู่แบบนั้น บางครั้งก็หลงหลงลืมลืมๆ กำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์อยู่ดีๆ ภาพข้างหน้าหายไป กลายเป็นเหมือนฝัน หายไปอยู่ใน ความคิด พอรู้ตัวอีกทีเบรกจนหัวจะทิ่ม เพราะข้างหน้าเป็นเสาไฟฟ้า อาการผมเป็นหนักมากอยู่บ่อยๆ ในช่วงที่อยู่มต้นจนถึงปวชสองนะครับ ในหลายๆครั้งเนี่ย ในช่วงที่กำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์กำลังไปโรงเรียน ก็ขี่ไปเรื่อยๆ อยู่ดีๆ ก็เลี้ยวไปทางห้างสรรพสินค้าเฉยเลย กลับมารู้ตัวอีกทีก็ใกล้จะถึงห้างแล้ว เลยต้องขี่กลับมาเส้นทางไปโรงเรียนใหม่อีกครั้ง ในตอนนั้นผมรู้สึกหงุดหงิดมาก จึงแทบจะเป็นบ้า อยากจะไปพบหมอจิตเวชหลายครั้ง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปที่ไหนยังไง พอเรียนจบปริญญาตรีได้พบกับครูบาอาจารย์ มาเป็นนักปฏิบัติธรรม จึงได้มารู้ว่าสภาวะนั้น คืออะไร และจะต้องผ่านมันไปด้วยวิธีไหน ซึ่งต้องเป็นนักปฏิบัติธรรมจริงๆเท่านั้น ถึงจะได้เจอสภาวะแบบนี้ ประมาณว่าจะบ้าก็ไม่บ้าสักที ค้างอยู่แบบนั้น กึ่งๆกลางๆ พอเจอสภาวะนี้แล้ว มันจะทุกข์ใจสุดๆ นี่คือการเห็นทุกข์จากการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงนะครับ หากนักปฏิบัติธรรมไปเจอหมอจิตเวชในตอนแรกๆก็จะฟังแล้วเหมือนจะดีนะครับ อย่างในฉากนี้เนี่ย หมอจิตเวชตอบนีโอว่า สิ่งที่รู้สึกอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้น เราต้องมาทำความเข้าใจกับมันกันดีกว่า คุณรอดชีวิตจากการฆ่าตัวตาย คุณมีพรสวรรค์ การจินตนาการ สองสิ่งนี้รวมกันเป็นส่วนผสมอันตรายสำหรับตัวคุณเอง เมื่อวานคุณเข้าไปประชุมกับหุ้นส่วน และเขาซัดเปี้ยงใส่คุณ เรียกร้องให้คุณทำเกมที่คุณบอกว่าคุณจะไม่ทำ เขาจู่โจมคุณและคุณก็โต้แย้งเขาไม่ได้ ในข้อความนี้นะครับ นีโอก็รู้สึกว่า เป็นไปตามที่หมอจิตเวชพูดไว้จริงๆ ซึ่งนีโอก็เห็นด้วย แต่ในบทสนทนาต่อไป หมอจิตเวชพูดต่อว่า จิตใจคุณสู้ต่อการกระทำของเขา คุณทำกับเขาเหมือนที่เขาทำกับคุณยังไง เราเคยคุยกันถึงการจัดการความโกรธและการเยียวยาความเจ็บปวดแล้ว นี่ห่างไกลจากการที่คุณจะกลับไปตั้งสติ คุณจะกลับไปสติแตกเหมือนครั้งก่อน ผมเชื่อว่าเหตุการณ์นี้คือกลไกการป้องกันตัวของคุณ ผมจำได้ว่าเมื่อก่อนคุณลำบากใจกับการเล่าเรื่องอย่างนี้ขนาดไหน ผมรู้เลยว่าเรามากันไกลมาก เมื่อนีโอได้ฟังคำพูดนี้มันทำให้นีโอรู้สึกงงๆ เหมือนมันจะไม่ใช่ เพราะมันไม่ได้รู้สึกว่าใช่ นีโอจึงได้หัวเราะแบบยิ้มๆออกมา นั่นเอง ผมเคยบอกไว้แล้วว่า หมอจิตเวชไม่มีทางเทียบกับนักปฏิบัติธรรมได้ เพราะนักปฏิบัติธรรมเข้าใจในเรื่องของจิตใจคนมากกว่าหลายเท่า นักปฏิบัติธรรมมองเห็นตัวเอง ส่วนหมอจิตเวชมองเห็นคนอื่น หมอจิตเวชพูดชอบดูคนอื่น แล้วคิดว่าคนนั้นคนนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ตามที่เขาได้เรียนมา พูดง่ายๆ คือหมอปีหมอจิตเวชมันยังเอาตัวมันไม่รอดเลย มันยังมีความโลภโกรธหลง และมันยังออกจากทุกข์ไม่ได้ พวกที่ชอบยึดถือในตำรา มันก็ไม่ต่างจากหมอจิตเวช เพราะมันอ่านมาเยอะ ฟังมาเยอะ แต่ปฏิบัติไม่ถึง ก็แค่อยากสั่งสอนชาวบ้าน เพื่อให้เขาเคารพในตัวเอง เป็นพวกชอบเสือกนั่นแหละ เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์จึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ในการปฏิบัติธรรม เพราะท่านสามารถแก้สภาวะให้ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ท่านก็แก้ให้ได้หมด คนที่ไม่มีครูบาอาจารย์ไม่มีวันที่จะได้บรรลุธรรมอย่างแน่นอน เพราะหนทางนี้มันไม่ง่าย ผมกล้าบอก เพราะผมเคยเป็นมาก่อน ตอนที่ผมฝึกโดยไม่มีครูบาอาจารย์ แม้ในใจจะรู้ว่ามันผิดทาง แต่มันก็ไม่สามารถหาทางที่ถูกต้องได้ด้วยตัวเอง หมอจิตเวชถามนีโอว่า คุณจะให้หมอสั่งยาเพิ่มไหม นีโอตอบว่าครับ